กิ่งกาชาดอำเภอหนองบัวจังหวัดนครสวรรค์ เปิดเส้นทางการท่องเที่ยวเมืองสี่แคว แม่สอด อุ้มผาง ท่องเที่ยววิถีใหม่แบบ New Normal ค่ะ
ที่โรงแรมวัฒนาวิลเลจรีสอร์ท ตำบลพระธาตุผาแดง อำเภอแม่สอด จังหวัดตาก นางนิตยาเหลืองสุระ พีสกุล นักธุรกิจและผู้ประกอบการโรงแรมวัฒนาวิลเลจรีสอร์ท อดีตสมาชิกกิ่งกาชาดอำเภอหนองบัว ให้การต้อนรับนางคณิษฐาพุ่มไพศาลชัย รองนายกกิ่งกาชาดอำเภอหนองบัว จังหวัดนครสวรรค์ ที่ได้นำคณะสมาชิกกิ่งกาชาดอำเภอหนองบัวจำนวน ยี่สิบ ท่านลงพื้นที่เขตพัฒนาเศรษฐกิจพิเศษตาก เพื่อศึกษาดูงาน เส้นทางการค้าการลงทุน เพื่อเปิดเส้นทางการท่องเที่ยวเมืองสี่แคว จังหวัดนครสวรรค์มายังอำเภอแม่สอด อำเภอพบพระ อำเภอแม่ระมาด และอำเภออุ้มผาง จังหวัดตาก เพื่อเป็นการกระตุ้นเศรษฐกิจ การท่องเที่ยวไทย เน้นย้ำมาตรการท่องเที่ยววิถีใหม่แบบ New Normal ในโครงการเปิดเมืองปลอดภัย ร่วมฝ่าวิกฤตโควิด สิบเก้า มาตรการผ่อนปรนระยะที่ สาม ในการนี้ได้เที่ยวชมความงามทางธรรมชาติในช่วงฤดูหนาว ที่อำเภออุ้มผางจังหวัดตาก ล่องแก่ง อุ้มผางคี ชมน้ำตกทีลอจอ น้ำตกสายรุ้ง เดินป่ามุ่งสู่เส้นทางน้ำตกทีลอซู น้ำตกที่สวยงามที่สุดในประเทศไทย ติดอันดับหนึ่งในหกน้ำตกที่สวยที่สุดในโลก จากนั้นเที่ยวชมถ้ำสีฟ้ามหัศจรรย์สีสันทางธรรมชาติ เที่ยวไร่เตรระยาวัน กาแฟ ชมพิพิธภัณฑ์ของโบราณ ตะวันออกถึงตะวันตก ร่วมกราบไหว้ขอพร สิ่งของมงคลไหว้พระเก้าวัดที่วัดไทยวัฒนาราม นมัสการ พระมหามุนีจำลองจากมันดาเลย์ ประเทศสาธารณรัฐแห่งสหภาพเมียนมา กราบไหว้ขอพรพระพุทธไสยาสน์หรือพระนอนตาหวานองค์ใหญ่ความยาวประมาณ สี่สิบ เมตร ร่วมกราบไหว้ขอพรหลวงพ่อทันใจวัดไทยสามัคคี กราบไหว้ขอพรเทพทันใจ เจ้าพ่อพะวอ ในด่านประการแรกของไทยในรัชสมัย สมเด็จพระเจ้าตากสินมหาราช เพื่อเสริมสร้างความเป็นสิริมงคลแก่หมู่คณะ เพื่อสร้างขวัญกำลังใจให้กับสมาชิกกิ่งกาชาด ก่อนกลับมารับใช้ประชาชนในการปฏิบัติหน้าที่จิตอาสา ออกหน่วยบรรเทาทุกข์บำรุงสุข ช่วยเหลือผู้ป่วยผู้ยากไร้ ผู้พิการให้มีคุณภาพชีวิต ความเป็นอยู่ที่ดียิ่งขึ้น นำไปสู่สันติสุขที่ยั่งยืนต่อไป และในโอกาสเดียวกันนี้ ยังได้ร่วมกล่าวคำอวยพร เนื่องในวันคล้ายวันเกิดให้กับเพื่อนสมาชิก สร้างความรักความสามัคคี ให้กับองค์กรและหน่วยงานอีกด้วย